ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาด้วยความยินดียิ่ง ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานของโรงเรียนบ้านอีหลุ่ง ภายใต้การบริหารการศึกษา โดยนางสาวสุมนาคูนาคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจำปา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอีหลุ่ง โรงเรียนบ้านอีหลุ่ง ตั้งอยู่บ้านเลขที่ สองสามห้า หมู่ที่ สาม ตำบลเชียงยืน อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี มีจำนวนนักเรียน เจ็ดสิบสาม คน ข้าราชการครู หก คน บุคลากรทางการศึกษาอื่นอีก สี่ คน เปิดการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในรูปแบบ Active Learning และ ดี แอล ที วี โรงเรียนบ้านอีหลุ่งบริหารการศึกษาภายใต้นโยบาย สาม ดี สี่ รู้สู่ สาม สุข หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการจัดทำและทบทวนแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย หลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรท้องถิ่น การจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ใช้สื่อนวัตกรรมทางการศึกษาที่เหมาะสม ส่งผลให้เกิดการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่สูงขึ้น สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านอีหลุ่ง จัดโครงสร้างบริหารงานที่มีประสิทธิภาพ ครอบคลุมภาระกลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไป มีการจัดกิจกรรมในการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยสร้างโอกาสทางการศึกษาให้ทั่วถึง เท่าเทียม และเสมอภาคอย่างมีประสิทธิภาพ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โดยการจัดทำแผนขับเคลื่อนและยกระดับคุณภาพการศึกษา และกำหนดกลยุทธ์ในการบริหาร เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านอีหลุ่ง ตามนโยบาย สาม ดี สี่ รู้สู่ สาม สุข สี่ ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนบ้านอีหลุ่งร่วมกับคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานและองค์กรอื่นๆ ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทุนทรัพยากร ในการพัฒนาสภาพแวดล้อมโรงเรียนบ้านอีหลุ่ง ปรับปรุงภูมิทัศน์ พัฒนาห้องเรียนคุณภาพ และแหล่งเรียนรู้ตามนโยบาย โรงเรียนสวยห้องเรียนงาม ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ จัดทำแผนพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ พัฒนาการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล นอกจากนี้ยังมีส่วนร่วมและแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานศึกษา นำความรู้ทักษะที่ได้มาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายที่ หนึ่ง เรื่อง การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านการอ่านและการเขียน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนระดับประถมศึกษา ส่งผลให้นักเรียนร้อยละ เจ็ดสิบห้า มีความสามารถด้านการอ่านออกเขียนได้ และครูร้อยละ เจ็ดสิบห้า จัดกิจกรรมส่งเสริมด้านการอ่านและการเขียนสำหรับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ได้
ภาคส่วนช่วยพัฒนาโรงเรียนบ้านอีลุง
ประเด็นท้าทายที่ สอง เรื่อง การส่งเสริมพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครูในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ส่งผลให้ผู้เรียนมีค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นร้อยละ สาม และครูร้อยละ เจ็ดสิบห้า มีความรู้ความสามารถและทักษะในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning
เป็นคนดี ครูบุคลากรด้านการศึกษา พัฒนาสมรรถนะอย่างเต็มที่ ยึดหลักธรรมาภิบาล เน้นส่วนร่วมต้องมี
จากนโยบาย สามดี สี่รู้สู่ สามสุข ส่งผลให้โรงเรียนบ้านอีหลุ่งจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีการนิเทศภายในและภายนอกอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี มีการพัฒนาโรงเรียนสวยห้องเรียนงาม จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีระบบประกันคุณภาพการศึกษา และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง องค์ประกอบที่ สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ ได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง
ศึกษาเท่าเทียมกัน สร้างนิสัยประหยัดใฝ่เรียนรู้คิดสร้างสรรค์ด้วยสื่อการเรียน คนจบไปเป็นคนดี ครูบุคลากรด้านการศึกษา